คอสั่งลาดถึงก้นอันแลเกิดในวันอังคารสังเสว่าก้นวันอังคารเป็นจึงหนังอันแลคาเฮาลาดกว่าในเหมือนจึงหนังเหตุการณ์หาเงินไหลมาอยู่เสียตาก็เก็บหอมตอมสู้อำปอแค่ไหลอำนั้นก็เหตุการณ์เหตุงานอยู่ซ้อมตีเหลออยู่ซ้อมผลอยู่ตีไหลก็อยู่อำปอไหลหึงเหตุพรดีต่อเปิ้นตานหือก็อำปอไหลหับพรย้อนกะหือก็เปิ้นจึงในแลก้นอันแลเกิดในวันอังคารสังเสว่าเผอตึกมีปัญหาตึกทบญาลองซึ่งในอยู่ย้อนเปิ้นว่าก้นวันอังคารมีโวดกามจอมหนังแก้มฮอเขาลาดไว้ว่าก้นวันอังคารนั่นยามพิษซบพิษปากตีผู้ใหญ่ก้นหลงอำนั้นก็ตีเงาเฮินยามพิษซบพิษปากตีปอเมเสื้อในแลสังอำนั้นก็ยามวาซาปอเมยามตอบเถียงปอเมเสื้อในอำนั้นก็เป็นก้นอันแลหรือความปอเมอำป้อไข่ถ่อมความสั่งสอนปอเมไลเสือเจ้าป้ายว่นเจ้าเก่าไลเสือเจ้าลองเฮ็ดสร้างของเจ้าเก่านั่นเสียก็แทบตัดเสเฮ็ดสร้างกว่าหังก้วยปอเมหามซี่ก็อำป้อไข่ไหลพี่น้องเจอคือเจอจ้าอันใดอายุใหญ่หามซี่ก็อำป้อไข่ถ่อมความเนื้อแก้มห่อเขาบอกลัดไว้ว่าบวชกามในมันจับมาตีซึ่งไหนถึงที่ว่าวันเมื่อในเจ้าเก่าเฮ็ดพรดีตันหือก็เตอ่ำไลหับพรย้อนนั่นมันเป็นย้อนเปว่าเจ้าเก่ายามพิษพิษปากยามเป็นก้นอันแลป้นหรือความและมันจังเป็นวดกามอันแลตอบแทนมาหันต่อถึงวันเมื่อเหลียวอันแลตอบแทนมานั่นซ้ำมีสั่งหลายๆหนาป้อในสึงมันก็เตมีเหมือนจังหนังกว่าเหตุการณ์ที่ไรก็เฮ็ดดีอยู่เสียด้านในก็เปิ้นอ่ำหันดีซ้อมเย่าก็เหตุการณ์หาเงินไหลมาอยู่เสียด้านในก็เก็บหอมตอมสู้เงินอ่ำบ่ใครไหลเมื่อมีลายเข้าก็ตักเตมีลายออกอ่ำนั้นกาเหตุการณ์ซ้อมเปิ้นเฮาเฮ็ดดีอยู่เสียด้านในก็เปิ้นอ่ำหันดีซ้อมอ่ำนั้นก็กว่าจอยแถมเปิ้นเสียในเสก้วยกะเปิ้นก็อ่ำหันว่าเจ้าเก่าเป็นก้นมีน้ำใจอ่ำว่าก้นอันแลเกิดวันอังคารกำปานำนั่นเฮ็ดลองสังเสด้านในก็อ่ำบ่ใครถูกเสอเปิ้นเย่าก็หอมซีบาเยก็เตนั่นขึ้นสังเสว่าก้นอันแลเกิดวันอังคารตึกมีปัญหาตึกทบยาปัญหาเหมือนจังหนังอันแลคาเฮาลาดกว่าในเฮาปิ่นวายปอกขึ้นมือย้อนอาคว้างปอแม่เจ้าเกซูอำนั้นก็ผู้ใหญ่ก้นหลงในเจ้าคือเจ้าเก่าเจ้านั่นนางหือโปเตป่นดอดไหลลองวดกำอันเป็นป่นมาเฮามือตึงก่าวย้อนอาข้างลองอันแลยามพิษซบพิษปากลองอันแลยามป่นหรือความอ่ำถ่อมความสั่งความสอนเจ้านั่นเหลออ่ำนั้นก็เจ้าโตซาโมหะอ่อนโหเสียก็เจ้าความลาดอันออกซบกว่าอ่ำถูกหูแมนเจอปอเมเจ้านั่นเหลอลองในถึงที่ว่าปอเมอ่ำไรไว้เสืออ่ำไรสลัมเสตาในก็ก้อยกะว่าพรย้อนมันตีจับมาซ้อมเป็นวดกามเสียก็จับจอมเจ้าเก่ามาหันต่อพอถึงวันเมื่อเหลียวทางว่าเผาตึกเป็นเหมือนเจ้าหนังอันใดคาเฮาลาดมาเจ้านั่นในก็ปิ่นวายปอขึ้นเมื่อกันโตย้อนอาควางเสอำนั้นก็สังเสว่าอยู่ไกลก็โทรหาเสก็ย้อนอาควางหนังฮือปอเตป่นหลอดในลองวดกามอันใดเจ้าเก่าเป็นอยู่เจ้านั่นหนังฮือเจ้าเก่าซ้ำปอเตเก็บหอมซีบาเยเหตุการงานก็ตีไลอ่องมันกว่าอยู่ที่ไรก็เตมีก้นหักก้นเกียกว่าอยู่ซ้อมเผาที่เราในก็เปิ้นตีมีเสอแม่ตาเอหลูเหตุนาการสั่งในก็ซ้ำโปตีขึ้นใหญ่เมื่อสูงนั่นถึงที่ว่าวันเมื่อในเจ้าเก่าอ่ำมีปอมีเมเย้าเสดาในก็เจ้าเก่ายังตึงเก่าย้อนอาควางเฮาปวดว่างควางปล่อยปล่อยว่างควางปันลองอันใดไลพิษโซพิษปากกว่าเจ้านั่น